สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก
มาแล้วครับเด็กไทยใจสปอร์ตครับช่วงที่สองรายการของเราครับวันนี้เป็นหนึ่งกีฬาที่น่าสนใจครับเพราะว่าเราจะผาดโผนกันสักนิดหนึ่งนะฮะไปอยู่ในส่วนของกีฬา extreme ครับแหม่น้องม่อนครับแขกรับเชิญของเราหนูน้อยคนเก่งนะฮะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาครับเป็นหนึ่งเด็กไทยที่เรียกได้ว่าผู้ใหญ่ให้การยอมรับครับว่าเด็กคนนี้เขาไม่ธรรมดาในการเล่นกีฬาสเก็ตบอร์ดให้เด็กบอร์ดผมคนหนึ่งครับเคยเป็นเด็กบอร์ดอยู่ในช่วงของ generation ตอนนั้นล้มไป สองสาม ทีนักแข้งฟาดไปเรียกได้ว่าพอดีกว่านะฮะการเล่นกีฬา extreme ครับไม่ใช่เรื่องของความสามารถไม่ใช่เรื่องของทักษะอย่างเดียวครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจครับใจที่ต้องไม่กลัวนะฮะในการเล่นกีฬาผาดโผนนะครับแล้วก็เล่นจนชำนาญนะครับพลาดแล้วลองอีกพลาดแล้วทำใหม่ไม่ธรรมดาน้องม่อนอายุแค่สิบเอ็ดปีลีลาเขาจะเป็นขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับกับเด็กไทยใจสปอร์ต
เด็กไทยใจสปอร์ตของเราในวันนี้นะครับ จะมาพบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนน่ารักนักสเก็ตบอร์ด กับลีลาการเล่นที่ผู้ใหญ่ต่างยกนิ้วให้ว่าสุโค่ยครับ น้องคนนี้มีนามว่าน้องม่อนนั่นเอง เราไปพูดคุยกับน้องเขาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อม่อนครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายก้องไพรสิงคาครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนพญาไทครับ อยู่ชั้นป หก ครับ อายุ สิบเอ็ด ขวบครับ เล่นมาเกือบ สอง ปีแล้วครับ เล่นตั้งแต่อายุ สิบ ขวบครับ พี่ดี้ชวนนะครับ พี่ดี้ชวนมาเล่นก็เลยลองเล่นดูครับ ก็สนุกดีครับ เห็นใน YouTube ครับ ฝรั่งเขาเล่นกันเทพๆครับ ก็เลยอยากลองบ้างครับ
ไม่ได้ตั้งใจเอามาฝึกหรอกครับ คือเราก็สนุกกันไปเรื่อยครับเขาเห็นผมเล่นเขาก็เล่นด้วยอะไรเงี้ย คือพอเขาเริ่มเล่นเขา เขาเล่นได้แล้วเขาก็สนุกแล้วเขาก็ชอบของเขาเองเนี่ยฮะ ก็เราก็ได้เป็นผู้สนับสนุนแค่นั้นแหละครับ ก็คอยดูเขาอะไรเงี้ย แนะนำท่าบ้าง มีพี่ๆคนอื่นเขาแนะนำด้วย ถ้าเริ่มแรกเลยอ่ะ ก็ผมสอน ผมสอนแล้วผมคือผมไม่ได้เก่งมากอยู่แล้ว แต่ผมว่าใส่ผมมีเพื่อนเยอะ ผมมีรุ่นน้องรุ่นพี่ที่เก่งๆเยอะอะไรเงี้ย ก็พาไปเจอพาไปเล่นด้วย กับคนนู้นคนนี้ ที่ต่างๆสไตล์แปลกๆไปเรื่อยอะไรเงี้ยฮะเขาก็พัฒนาได้เขาก็ได้ไปรู้จักคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเริ่มมีสังคมสเก็ตนะฮะ
ก็กลัวนิดๆครับ เคยครับ ไม่เข็ดครับ ล้มลงเขาแล้ว พี่เขาผลักผิดวิธีครับ ก็เลยกลิ้ง มันได้ความกล้าครับ แล้วก็สนุกด้วยครับ เล่นลงเขาก่อนครับ ชอบ mini ramp มากกว่าครับ มัน แบบไม่ต้องไถครับ แค่แบบลื่นไปมาครับ
ที่มาเล่นสเก็ตเนี่ยได้ความมั่นใจเยอะขึ้นคือเมื่อก่อนเขามาเนี่ย ถ้าเห็นคนแปลกๆนึกออกไหมฮะเวลาไปเล่นสเก็ตคือมันไม่ได้เล่นคนเดียวมันไม่ได้เล่นหน้าบ้านหรือเล่นอะไรเงี้ยไปเล่นตามสวนนู้นสวนนี้หรือมา skate cafe บ้างก็จะมีคนอื่นที่ไม่รู้จัก อะไรเงี้ยเขาจะเขิน ไม่กล้าเล่นไม่กล้าลงไปเล่นเล่นไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย แต่พอผมก็บังคับเขาอะต้องเรียกว่าบังคับเลยบอกว่าเล่นเลยไม่เป็นไรก็เล่นให้ดูก่อนบ้างล้มให้ดูอะไรเงี้ยฮะที่เนี่ยเขาเล่นได้สักประมาณสี่เดือนห้าเดือนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแถวๆนั้น แต่เล่นได้สักพักหนึ่งเขาแอร์ได้ ซึ่ง คือผมว่ามันยากมากเลยอ่ะผมเล่นแล้วผมยังทุกวันนี้ยังหน้าขมำหน้าทิ่มอยู่เลยครับยังทำท่าอะไรไม่ค่อยได้เลย
สวัสดีครับผมชื่อวรพงศ์วรพัฒน์หิรันมาศครับ เป็นเจ้าของร้าน skate cafe แห่งนี้ครับผมม่อนเล่นสเก็ตบอร์ดกับ ดี้มาอยู่แล้วฮะก็คือเหมือนตอนแรกเขาก็ไปในกลุ่มอ่า longboard ที่แบบไป ต่างจังหวัดไป downhill อะไรกันอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็เริ่มมาเล่น street แล้วพอดีที่ร้านทำ mini ramp ขึ้นมาให้ เด็กๆเล่นกันก็เลยน้องม่อนก็เลยมาเล่นแล้วก็ปรากฏว่าพบพรสวรรค์ตัวเองอีกอย่างหนึ่ง <laughs> น้องม่อนนี่ถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เลยครับเพราะว่าเวลาเขาสงสัยที่จะทำท่าอะไรท่าใหม่ๆเวลาเขามาตั้งคำถามปุ๊บเราไม่ต้องอธิบายมาก ผ่านไปอีกวันหนึ่งน้องเขาก็จะทำได้แล้วก็เขาสามารถเล่นท่าต่อเนื่องได้ครับแล้วก็ มีท่าใหม่ๆมาตลอดมีอะไรมา offer ให้พี่ดูตลอดแล้วก็ เริ่มแอร์เป็นที่น่าตกใจเพราะว่าบางทีผมอาจจะแบบประเมินอายุเขาว่าแบบน่าจะอยู่ในระดับกลุ่มท่าประมาณนี้เป็นท่าแบบ basic แต่เขาเล่นได้มากกว่าที่เราคิด เราก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นอนาคตสเก็ตบอร์ดคนหนึ่งของประเทศไทยที่แบบมีชื่อเสียงได้ฮะ
ที่ชัดๆชัดเจนเลยครับเขาได้ความ ได้ความกล้า กล้าเข้าสังคมกล้าแสดงออกมากขึ้นอืม แล้วที่ชัดเจนอีกอย่างก็สุขภาพ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่าเริงแจ่มใสอะไรเงี้ยถ้าในเรื่อง mini ramp เนี่ย ถือว่าเขาเขาเก่งอ่ะในสายตาผมถ้าเรื่อง mini ramp เขาเก่งเพราะว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเล่นได้ไม่เท่าเขาครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ให้ ความกล้าแล้วก็ เอ่อความแข็งแรงครับเดี๋ยวไปดูลีลามันดูครับว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนครับ
แม่พูดอวยกันซะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดของน้องม่อนกันเลยดีกว่าครับว่าจะเจ๋งเป้งปีปี้ขนาดไหนนะครับแม่อย่างที่หลายคนเนี่ยเขาพูดกันจะเป็นแค่เสียงล่ำลือหรือเปล่า โอ้ ว้าว แม่ว้าวว้าวสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะครับท่านจอมยุทธเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ครับสมคำล่ำลือจริงๆเลยนะครับน้องม่อนฮะกับลีลาการเล่นสเก็ตบอร์ดที่ต้องบอกได้เลยนะครับแหมศัพท์วัยรุ่นสมัยนี้ก็ต้องบอกว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจริงๆเลยครับม่อนงัดท่าต่างๆมาโชว์จนผมนี่ถึงกับอึ้งเลยนะครับแม่ นี่แหละครับเด็กไทยใจสปอร์ตของเราในวันนี้น้องม่อนหนุ่มน้อยนักสเก็ตบอร์ด
โอ้โห น้องม่อนครับพี่คิวขออนุญาตตบมือให้เลยนะฮะเจ๋งจริงๆเก่งจริงๆครับเรียกว่าใครที่เห็นก็ต้องทึ่งอึ้งแล้วต้องถามว่าเฮ้ยน้อง น้องอายุเท่าไหร่อ่ะพอบอกมาสิบเอ็ดปีนี่ทุกคน เฮ้ยนี่มันลีลาไม่ธรรมดาเนี่ยอย่างรุ่นเราเลยอ่ะนะน้องเก่งจริงๆครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวน้องเขากระทัดรัดมันทำให้ทุกอย่างมันคล่องเปล่าหรอกน้องเกิดจากการฝึกฝนครับนี่แหละฮะถ้าเกิดเรามีใจที่รักในกีฬาอะไรครับชอบเราทำมันครับต่อให้เราเจ็บแต่เราก็จะมีความสุขครับแล้ววันหนึ่งครับเราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับน้องม่อนนะฮะขอให้ได้เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยนะครับไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเราแล้วกันนะครับแต่ช่วงหน้าครับได้เวลาแล้วกับวัยเก๋ากันบ้างดีกว่ากับสปอร์ตวัยเก๋าครับวันนี้จะเป็นกีฬาอะไรและจะมีผู้สูงอายุคนไหนมาโชว์ให้เราดูรอติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก